เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Blockman Go ซึ่งอันนี้นะครับเป็นมินิเกม Bed War นะครับผมเก็บเหล็กเก็บเหล็กโอเคครับซึ่งอุปกรณ์แรกที่เราจำเป็นเลยคือต้องซื้อกรรไกรครับเราซื้อกรรไกรมาแล้วอย่างต่อไปครับผมบล็อกเยอะๆเลยโอเคมาแล้วหกสิบสี่อันไปครับจัดการลุยก่อนอื่นเราต้องปกป้องเตียงเราก่อนนะครับผมวาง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 กันเตียงไว้กันเตียงไว้เดี๋ยวมีคนมาบึ้มเตียงเราก็คือถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะครับถ้าเกิดเตียงเราพังเนี่ยเวลาเราตายเราจะเกิดใหม่อีกไม่ได้นะครับต้องกันเตียงไว้หนาๆเลยเฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่เพื่อนโอ้โหเพื่อนเรายืนนิ่งกันหมดเลยเพื่อนเราฟาร์มของอยู่นะครับแต่ผมไม่ฟาร์มละผมใจร้อนไปเราไปลุยดีกว่าครับอู้ตรงนี้มีเพชรครับผมข้างหน้ามีเพชรข้างหน้ามีเพชรเราต่อบล็อกไปเราต่อต่อกำแพงไปต่อกำแพงไป go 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 ไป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 ครับไปครับไปครับไปครับโอเคถึงแล้วถึงแล้วสวยสวยใครจะตามมาก็ตามมาได้เลยนะเพื่อนโอเคเจอเพชรเจอเพชรเจอเพชรโอเคสวยครับมาแล้วอัปเกรดมาเป็นดาบทองนี่ไงเราเจอศัตรูแล้วสีแดงต่อบล็อกมาสิต่อบล็อกมาเลยเฮ้ยมันต่อบล็อกไม่เห็นไม่เห็นเราเจอกันเจอแน่เจอแน่เจอแน่เอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยตายไปเรียบร้อยนั่นแหละโอ้โหแต่เราก็เกือบตายนะครับเขาเกิดใหม่แล้วเอ้ยมีคนมาบุกฐานเราเพื่อนไม่เตียงเราเตียงเราหายไปแล้วตายตายตายอย่ามาบุกฐานเรานั่นแหละโอ้เตียงเราพังไปแล้วอย่างนี้เราไม่มีทางเกิดใหม่แล้วนะครับอัปเกรดอุปกรณ์อัปเกรดอุปกรณ์เป็นเหล็กโอเคชุดเกราะครับผมต้องการซื้อเกราะเพิ่มความแข็งแกร่งซื้อให้หมดจัดมาให้หมดเอ้ยเอ้ยใครตีเราใครตีเรา Lucky Draw สุ่มไอเทมก่อนเริ่มเกมครับผมเราได้กำแพงโอเคโอเคมาแล้วครับเกม Bed Wars กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับผมโอเคเราเป็นสีอะไรเนี่ยเราสีน้ำเงินครับผมเราสีน้ำเงินโอเคฟาร์มของก่อนครับอุ้ยมาแล้วมาแล้วเหล็กกับทองมาเต็มเลยอย่างแรกที่เราจะซื้อนะครับผมบล็อกครับซื้อบล็อกมาก่อนเลยครับผมจัดมาสามสิบสองอันครับบังเตียงก่อนเพื่อนช่วยกันบังเตียงเร็วอย่าให้เตียงเราพังครับถ้าเกิดเตียงเราพังเนี่ยเราจะเกิดใหม่ไม่ได้เลยบังเตียงบังเตียงบังเตียงผมไม่มีใครช่วยเลยโหเพื่อนโอ้โหดูครับคนอื่นเขาไปลุยกันหมดแล้วเดี๋ยวเราบังเตียงสักแป๊บประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วครับไม่น่ามีใครพังเตียงได้ครับผมโอเคเราต้องการกรรไกรครับผมกรรไกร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 สำคัญสุดแล้วก็ซื้อบล็อกซื้อบล็อกเครื่องมือก็เป็นที่ขุดแล้วกันอ้าวโอเคไปครับลุยลุยลุยเรามีบล็อกทั้งหมดสี่สิบสี่อันนะครับผมอุ้ยสีเหลืองรู้สึกว่าสีเหลืองนี่จะต่อมาถึงบ้านเราแล้วนะครับฮัลโหลมีใครอยู่ไหมนั่นไงมีคนมีคนมีคนต่อบล็อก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 มาแล้วอยู่ไหนกันเจอแล้วเจอแล้วเจอเหยื่อรายแรกแล้วครับผมสีเขียวสีเขียวเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วตีตีอุ้ยนี่เก่งไอ้นี่เก่งไอ้นี่ตีแรงไปแล้วไปแล้วจัดมาครับผมดาบทองอัปเกรดสีเขียวยังไงอ้า อุ้ยเตียงเรากำลังจะโดนทำลายเตียงเราไฟไหม้อุดเร็วโอเคเอ้ยสีเขียวมาอย่ามาทำอะไรเตียงเราตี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 เรียบร้อยอุ้ยอุ้ยไม่โดนไฟเผาอู้เกือบตาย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 มีคนมาหรือเปล่าอย่ามาทำอะไรเตียงเราเด็ดขาดครับอุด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 ไฟไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้นี่ครับป้องกันอย่างนี้ครับผมแล้วเราจะซื้อไอเทมระเบิดพลังไปได้เวลาลุยนั่นไงนั่นไงโอ้โหผู้สีเขียวเต็มเลยครับใช้ระเบิดพลังของเราระเบิดพลังตีตีตีเอาล่วงมาแล้วลายเตียงทำลายเตียงทำลายเตียงทำลายเตียงกดทำลายเตียงเรียบร้อยโอเคครับทำลายเตียงสีเขียวได้แล้วครับผมแต่ว่าตอนนี้เลือดเราไม่มีซื้อเกราะซื้อเกราะซื้อเกราะให้หมดครับผมโอเคโอเคมีเกราะป้องกันแล้วครับตอนนี้นะครับเตียงทุกฝั่งเนี่ยถูกทำลายหมดแล้วเจอใครหน้าไหนเราก็แค่ฟาดมันให้เรียบครับนั่นไงเราเจอแล้ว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  Bed Wars ครับผมมันเริ่มขึ้นอีกแล้วโอเคครับเก็บเหล็กครับผมเราต้องการบล็อกครับบล็อกบล็อกมาก่อนรอกรรไกรครับรอกรรไกรกรรไกรมาแล้วโอเคครับพับบล็อกมาครับบล็อกมาสวยกันเตียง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 โอเคครับคราวนี้เนี่ยผมจะไม่รีรออะไรแล้วครับผมลุยลุยลุยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยด้านหน้าของเราด้านซ้ายครับเห็นด้านซ้ายกำลังต่อสู้กันเอ้าเตียงเราพังไปแล้วอะไรนะเตียงพังอย่างรวดเร็วไม่เป็นไรครับเตียงเราพังได้แต่ว่าเราห้ามตายไปต่อสู้นี่ไง โอเคครับผมตอนนี้เราเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองโอเคได้เวลาครับกันเตียงก่อนกันเตียงปิดทางเข้าปิดทางเข้าให้หมดโอเคบังเตียงไว้บังเตียงไว้จะไม่มีใครหน้าไหนที่เข้ามาในเตียงเราได้ขอดาบแรงๆสักหนึ่งอันดาบแรงๆมาเรียบร้อยมาซื้อบล็อกซื้อบล็อกซื้อบล็อกได้เวลาลุยนั่นไงเจอแล้วสีแดงสีแดงสีแดงตีมันตีตีตีเรียบร้อยอุ้ยใหม่คนแล้วโอ้โหมากันเยอะมากตีตีตีเร็วตีเร็วตีเร็วไหนอยู่ไหนอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นตามไปเร็วเพื่อนโอ้ยมีตัวตีด้านหลังช่วยด้วยเออโอเคยังดีนะที่เตียงเรายังอยู่เกิดใหม่เดี๋ยวก่อนต้องไปล้างแค้นพวกมันครับอุ้ยนั่นไงสีฟ้าสีฟ้าตีมันเลยเพื่อนตีมันเลยเพื่อนสีเขียวมาแล้วตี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 เรียบร้อยอู้สีฟ้าอยู่เพียบเลยเขาไปลุยเลยเขาไปลุยเขาไปลุยลุยไปหนึ่งไอตัวนี้ยืนนิ่งยืนนิ่งก็ตายไปเลยตายไปเรียบร้อยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่ป้องกันเตียงเหรอป้องกันเตียงเหรอเรียบร้อยทำลายเตียงเอ้าเดี๋ยวก่อนต้องมีกรรไกรครับต้องมีกรรไกรกรรไกรมากรรไกรมาทำลายเตียงเรียบร้อยทำลายเตียงได้แล้วโอเคไปแล้วหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วโอเคเราตายได้ครับเราตายได้เพราะว่าเตียงเรายังอยู่นะครับผมโอเคเราหูเรามาเกิดใหม่แล้วเราเกิดใหม่แล้วครับสวยงามครับผมขอฟาร์มของก่อนเอาเลยครับเรากำจัดเตียงมาแล้วสีหนึ่งนะเดี๋ยวเจอสีแดงกับสีเขียวนะครับผมเป็นเป้าหมายต่อไปของเราซึ่งผมต้องการไอเทมนี้มากครับมาแล้วไอเทมระเบิดพลังครับผมนี่เดี๋ยวคอยดูครับผมจะไปใช้ไอเทมระเบิดพลังใส่หน้ามันยังไม่มีสีไหนบุกบ้านเราโอเคเราไปบุกฝั่งตรงข้ามดีกว่ายังไงยังไงยังไงปล่อยพวกมันสู้กันไปเราไประเบิดเตียงวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเอ้ยมีคนตามมา ใส่ชุดเกราะทองรองเท้านินจาครับผมไปรองเท้าวิ่งเร็วเอ้ยมีคนมาแล้วคนมาแล้วระเบิดระเบิดตูมไปต่อสะพานต่อสะพานสะพานแตกสะพานแตกไปแล้ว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 วิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยเขาฐานสีแดงแล้วมีคนมาจัดการไปแล้ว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 ถึงสีแดงแล้วดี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 มาครับเราจัดการซื้อไอเทมระเบิดพลังไปมีคนมามีคนมามีคนมาโอเคล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วนั่นไงมีคนมาอู้ใครวะเนี่ยลุมตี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 อุ้ยสีแดงมาแล้วสีแดงมาแล้วตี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 เรียบร้อยซื้อบล็อกเร็วซื้อบล็อกเร็วซื้อบล็อกเร็วบล็อกมาแล้วบล็อกมาแล้วบล็อกมาแล้วเรามาถึงสีเขียวแล้วครับเรามาถึงสีเขียวแล้วครับอ้อมอ้อมอ้อมเอ้ยอย่ายิงธนูไปแล้วมาแล้วมันมาแล้วต้องสู้กับมันก่อนไม่ มาแล้วมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนอุ้ยเพื่อนตายไปเร็ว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 วิ่งวิ่งทำลายเตียงไม่สนแล้วไม่สนแล้วไม่สนแล้วไปเร็วระเบิดเอออุ้ยไม่แตกด้วยทุบทุบทุบเอ้ยมีคนมามีคนมามีคนมาตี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 เตียงสีแดงถูกทำลายไปแล้วสวยเลยสวยเลยสวยเลยต่อไปเหลือเตียงสีเขียวทีมเดียวครับต้องวิ่งไปทำลายเตียงสีเขียวนี่ไงนี่ไงผมมีคนเฝ้าอยู่อ่ะอุ้ยเพชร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 เก็บเพชรเก็บเพชรเก็บเพชรไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยไอ้สีเขียวมาทำไมมาทำไมเรียบร้อยโอเคอุ้ยเราได้เหล็กมาเพียบเลยครับซื้อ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 อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดเอาเลยครับเหลือสีเขียวแค่สีเดียววิ่งเร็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 วเอ้าเตียงมาถูกทำลายไปแล้วเอ้ยมีคนมามีคนมาจัดการยังไง มาครับผมสุ่มว่าจะได้อะไรระเบิดพลังโอ้อย่างนี้ก็ดีเลยโอเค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 อุ้ยฟาร์มของก่อนครับผมสำคัญที่สุดเลยคือเราต้องมีของก่อนเอาละได้กรรไกรแล้วไปครับลุยกันเตียงด้วยกันเตียงด้วยกันเตียงด้วยช่วยกันกันเตียงหน่อยโอเคไปแล้วครับผมไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วต่อไปต่อไปต่อไปถึงแล้วอุ้ยเพชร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 โอเค ต่อไปครับต่อไปไม่ใครรู้นะไม่มีใครรู้เอาบล็อกหมดบล็อกหมดกลับไปเอาบล็อกก่อนต้องกลับไปเอาบล็อกโอเคเพื่อนกันฐานไว้กันฐานไว้นั่นแหละโอเค อัปเกรดดาบเลยครับผมดาบทองชุดกงชุดเกราะมาให้หมดเรียบร้อยอุ้ยมีคนมาแล้วมีคนมาแล้วใครจะให้มาง่ายๆล่ะไอ้ดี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 ตาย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  ได้เรียบร้อยอุ้ยเราเกือบตายเราเกือบตายได้ของมาเพียบเลยได้ของมาเพียบเลยสวยครับสวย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 อย่างนี้เราต้องซื้อแอปเปิลครับผมซื้อแอปเปิลมากินกินกินโอเคกินแอปเปิลแล้วก็ทำให้เลือดเราฮิวเร็วขึ้นนะครับผมซื้อแอปเปิลอีกได้ไหมแอปเปิลเยอะๆเลยกินแอปเปิลเลือดเพิ่มนะครับเลือดเพิ่มนะครับกินแอปเปิลอีกมาทีนี้เราพร้อมแล้วไปลุยเลยเพื่อนลุยตึกสีน้ำเงินจัดการมันมาเยี่ยมกันนะเนี่ยเอ้ยไม่ โดนมันตีร่วงลงตึกไปเลยอุ้ยสีน้ำเงินสีน้ำเงินตัวนี้สีน้ำเงินตัวนี้คิดเราว่าจะปีนมาง่ายๆมาแล้วตายไปเรียบร้อยกินแอปเปิลกินแอปเปิลมันได้เวลาที่เราจะใช้พลังใช้พลังช่วยตุ้มอุ้ยอุ้ยไม่ตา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 ยโอเคจัดการได้แล้วจัดการได้แล้วสวยงามกินแอปเปิลก่อนกินแอปเปิลก่อนมาแล้วมาแล้วบุกฐานบุกฐานบุกฐานตุ้มระเบิดเตียงไม่ อุ้ยมีใครยืนเฝ้าอยู่ช่วยด้วยมันมาแล้วมาแล้วเอาไหมเอาละเอาละเอาละเรียบร้อยไปครับเราต้องทำลายเตียงสีน้ำเงินให้ได้ไปเร็วเพื่อนลุยเราต้องบุกไปพร้อมกันไปคนเดียวไม่ได้อุ้ยมันกล้วยอย่างนี้ก็ลื่นไม่เตียงเราโดนทำลายแล้วจัดการมันโอเค มินิเกมอันนี้เป็นมินิเกม Bed War Solo นะครับก็คือวัดกันไปเลยหนึ่งหนึ่งนะครับมีทั้งหมดแปดคนด้วยกันโอเคผมจะพยายามให้ถึงที่สุดนะครับเพื่อให้เราเป็นที่หนึ่งให้ได้อุ้ยเกมเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้วโอเคฟาร์มของครับฟาร์มของฟาร์มของผมต้องการไอเทมนี้มากนั่นก็คือระเบิดพลังนะครับผมโอเคมากันไกลครับผมแล้วก็ผมไม่อยากออกไปไหนนะครับจนกว่าเราจะมีชุดเกราะขอชุดเกราะเร็วชุดเกราะมาเร็วมาแล้วชุดเกราะมาแล้วโอเคครับตอนนี้เตียงปิดไม่ดีพอครับผมอุดเตียงก่อนอุดเตียงก่อนห้ามให้ใครเห็นเตียงเราเด็ดขาดอุดเตียงอุดเตียงอุดเตียงป้องกันเตียงให้ถึงที่สุดเอ้ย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 มีคนมาเอ้ยมีคนมาอีกแล้วมีคนมาอีกแล้วอย่ายุ่งกับเราใหญ่อยู่ไหนอุ้ยนั่นอยู่นู่นเลยเว้ยยุ่งกับเราอย่ายุ่งกับเรา
A few moments later.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Blockman Go ใน Bed War นะครับ โดยเพื่อนๆนะครับสามารถโหลดเกม Blockman Go ได้ที่ใต้ description ของผมได้เลย และใต้คลิปก็ยังมีโค้ดแจกของรางวัลด้วยนะครับ อย่าลืมเอาโค้ดไปกรอกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ